สวัสดีครับเกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้องครับ พบพ้อพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับ กับภารกิจเกษตรปลดหนี้นะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ผลงานนะครับ การ สร้าง บ่อนะครับ สร้างบ่อ <laughs> โอ้ยทั้งไทยทั้งลาวพี่น้อง สร้างบ่อนะครับนี่ครับบ่อนี่นะครับโปรเจกต์ของเราก็ยัง คืบหน้าต่อเนื่องค่อยๆคืบคลานไปนะครับ เช่นเดิมครับพี่น้องก่อนรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ทักทายเข้ามานะครับเด้อไผยังบ่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆพร้อมนะครับ เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับนี่ผลงานของเราครับ การสร้างบ่อนะครับ เป็นบ่อแบบ งบประหยัดต้นทุนนะครับเนาะ เสริมขึ้นมาอีก2บ่อนะครับ ก็คาดว่าสิเป็นในส่วนของ บ่ออนุบาลหอยเชอรี่นะครับ กับบ่อแหนแดงนะครับไว้ใกล้ๆกัน ก็รอบนี้ครับ ก็เฮ็ดให้ละเอียดขึ้นหน่อยนึงนะครับ หลังจาก พื้นที่ตรงนี้อันเก่านี่เป็น บ่อทดลองนะครับ สมัยเริ่มเลี้ยงใหม่ๆคันพี่น้องติดตามตั้งแต่ คลิปแรกนะครับก็สิเห็นนะครับ นี่รอบนี้เราเอาบล็อกมาลองนะครับ มีบล็อกเหลือ มาลองนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการปล่อยน้ำนะครับ แล้วก็มีตอกเสาที่ขึ้นครับ การวางเสาให้ที่ขึ้นนะครับเนาะแล้วก็มีตีด้านข้าง นะครับ อุปกรณ์ก็นี่แหละครับ ไม้เศษ ไม้กระถินนะครับ ไม้กระถิน ไม้ตัดมาน้ำมูนี่แหละครับนะครับ กิ่งมงกิ่งไม้เหลือๆนะครับ จากการเฮ็ดคอกงัวครับเฮาก็มานะครับ มาตีมาว่างนะครับ นี่ครับ ความกว้างก็ประมาณ ไอ้บ่อน้อยนี่เมตรกว่าๆนะครับ เมตรกว่าๆส่วนอันยาวนี่ประมาณ2เมตรได้อยู่นะครับ หน้ากว้างประมาณเมตรน้อยๆนะครับ นี่แหละครับ เป็น โปรเจกต์ต่อไปนะครับ พี่น้องที่กำลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้เป็นจั่งใดน้อครับช่วงนี้หน้าหนาว นะครับไข่แหน่บ่นะครับหอยใหญ่ดีบ่นะครับก็คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์ แชร์กันมานะครับเนาะ เดี๋ยวบัดนี้สิพาไปเบิ่งครับพาไปเบิ่งในส่วนที่เราสิเอามาลงบ่อนี้นะครับเนาะ ว่าเราจะเอารุ่นไหนมาลงกันนะครับไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับในส่วนของ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แหนแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของลูกหอยเชอรี่ที่ทำการ เบาะไว้หรือว่าฟอร์มไว้นะครับในส่วนของรุ่นน้อยๆนะครับส่ำหัวไม้ขีดนะครับอายุประมาณ2สัปดาห์นะครับก็สิเอาย้ายไปลงนะครับย้ายไปลงนะครับ เพื่อทำการขุนต่อไปนะครับ ในส่วนของบ่อเดิมนะครับกะหันพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งก็จะเจอในเรื่องของข้อจำกัดเรื่องของการเปลี่ยนน้ำนะครับเนื่องจากเป็นบ่อที่เราขุดลงต่ำนะครับแล้วก็พอดีผมเจอปัญหาเรื่องเครื่องปั๊มน้ำนะครับมีปัญหานะครับ ก็เลยเกิดปัญหาเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับแต่ว่ายังโชคดีที่ว่า ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ผักตบชวาในการบำบัดนะครับเฮ็ดให้หอยบ่ตายนะครับ บ่ตายแต่ก็ถือว่าใหญ่ช้านะครับเพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนเนาะนะครับคราวนี้เราสิคัดเอานะครับคัดเอาตัวดีๆตัวงามๆนะครับ ไปฟอร์มไว้อีกบ่อที่เราเฮ็ดใหม่นะครับ เพื่อว่า เติบใหญ่มาก็สิได้แบ่งปันให้พี่น้องนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับสนใจก็อย่าลืมครับโทรเข้ามาครับ086ครับ337 7641ครับอยากได้ไข่นะครับไปลองเลี้ยงหรืออยากได้ตัวน้อยๆไปลองเลี้ยงแต่ว่าช่วงนี้ไข่อาจจะน้อยจักหน่อย นะครับคันเป็นตัวรุ่น ส่ำโป้มือเนี่ยส่ำนิ้วก้อยจั่งซี้รุ่นน้อยๆเอาไปลองเลี้ยงเบิ่งนะครับหรือว่ารุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับมีก็แต่ยังบ่หลายนะครับก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับเลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้ขายเลี้ยงไว้แจกพี่น้องป้องปายก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เบิ่งครับเดี๋ยวมาเบิ่ง
ครับผมพี่น้องชุดนี้ครับนี่ ชุดนี้อยู่ใน กะละมังเนาะครับเนาะนี่กะละมัง นะครับส่วนหลายจะเป็นสนิมนะครับ จะเป็นทองสนิมนะครับเนาะนี่ทองสนิมนะครับ ทองสนิมนี่ครับนี่ นะครับกำลังส่ำหัวไม้ขีดครับเฮาสิย้าย ไข่ก็เป็นไข่ที่เหลือๆนี่แหละครับไข่เหลือจากการเพาะ เหลือจากการขายเนาะนะครับจากการขายนะครับเนื้อทองครับ จากการขายแล้วก็เหลือไข่แตกไข่หักผมก็เก็บไป ฟักไว้นะครับ เป็นโตก็มาเคาะลงเคาะลงนะครับ กะไว้ในอันนี้ถือว่าเป็นบ่อแหนแดงนะครับนี่กะละมังแหนแดงเลยนะครับ กินจนหมดครับตอนนี้ นะครับกินจนหมดเลย ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แหนแดงครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็ ตักไปนะครับเนาะ มีเท่าใดก็ กินบ่เหลือครับกินดีครับนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คืออีกบ่อหนึ่งที่เสียสละให้เป็นบ่ออนุบาลนะครับเนาะ นี่ครับ เลี้ยงใส่กะละมังไว้พี่น้องแหนแดงครับมีประโยชน์หลายหลายครับ ครับ อันนี้ก็เป็น แหนแดงผสมกับ ไอ้อิหยังก็ แหนเป็ดนะครับแหนเป็ดนะครับนี่ก็ผสมกัน เลี้ยงไว้ครับ ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายให้ไผครับเลี้ยงไว้เป็นอาหาร พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับก็เหลือบ่หลายแล้วครับตายไปตามกาลเวลาครับ ซุ่ม เหลือๆก็อยู่นี่ครับนี่ ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็ยังมีอยู่นะครับนี่ ทำหน้าที่ไข่ไปนะครับ ไข่ก็บ่ค่อยได้เก็บครับนี่เพราะมันไข่บ่หลายนะครับนี่แตกอยู่ข้าง บ่อนี่ครับก็มีครับ นะครับ สีทองนะครับ รุ่นเก่าๆนี่ครับเก่าๆใหญ่ๆก็ยังอยู่ครับแต่ว่าเปลือกบ่สวยปานใด นะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ บ่วัยรุ่นครับ อันนี้ก็ได้ตักแบ่งไป ให้พี่น้องผู้มาเยี่ยมมายามบางส่วนนะครับ เริ่มไข่แล้วพุ่นครับ นะครับ เป็น ทองสนิมนะครับน้ำหลายคนสงสัยครับคือเป็นสีนี้อันนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์นะครับใส่จุลินทรีย์หลาย จนว่าน้ำเป็นสีนี้แหละครับ นี่คือ บ่ถือว่ามีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนน้ำนะพี่น้องเนาะโชคดีที่ น้ำบ่เน่าครับน้ำบ่เน่าแต่ว่าก็ หอยก็บ่ค่อยใหญ่แบบจวดจ้าดปานใดนะครับเนาะ นะครับ บ่อดินครับนี่บ่อดินก็ไข่ดีครับนี่ อู้อีกไข่หนึ่ง ครับก็จะได้เก็บขึ้นฝั่ง บ่อดินก็สิมีปัญหาแล้วครับตอนนี้คือน่าจะรั่วอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ พอเติมน้ำเข้าไปปุ๊บก็น้ำก็จะซึมออกข้าง นะครับ น่าจะรั่วนะครับอาจจะเกิดจาก รากไม้ใต้ดินชอนชัยเข้ามานะครับ ชอนชัยเข้ามานะครับ นี่นะครับ พ่อพันธุ์เรายังเหลืออยู่นะครับ ขยายกันไปนะครับเนาะขยายกันไป ก็จะเอารุ่นนี้แหละครับไปลงน้ำนี่ รุ่นนี้ครับ โอ้เนี่ย พี่น้องนี่ ทองสนิมครับ กับทองแท้กับปนกันอยู่นี่แหละ นะครับเนาะนี่ อยู่ทั้งขางตัวอยู่ทั้งขางตัวปวด นี่ครับนี่แตกโจรๆอยู่นี่ แตกโจรๆนะครับนี่ น่าจะเก็บคัดนี่คัดใส่ไป ขุนนะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะเรียนรู้กันไปครับ เลี้ยงไปครับ ในแนวทางของเกษตรปลดหนี้นะครับเนาะเฮ็ดแบบพอเพียงครับ นะครับเป็นกำลังใจพี่น้องสุขทุกคนนะครับเด้อนะครับเนาะสู้ๆกันไปครับร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนสำหรับคนที่มาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ